สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่องนายน้อยคนมือบอนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะเอาบรรยากาศนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ทาง ฝากฝั่งอำเภอโนนสังมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ซึ่ง อยู่ ใกล้ๆบ้าน ของตัวผมเองนะครับเพื่อนๆช่วงนี้น้ำในอ่างเก็บน้ำก็จะ เต็ม เหมือนทุกปีนะครับ น้ำเต็มบรรยากาศตอนเย็นๆ ก็ บรรยากาศลมเย็นสบายนะครับ ก็ดูบรรยากาศน้ำในเขื่อนนะครับ ชาวบ้านแถวนี้ก็จะ เปลี่ยนมาเป็นอาชีพจากเกษตรกร มาเป็นชาวประมงนะครับ มีทั้งเรือออกหาปลา นะครับ มี ยอยักษ์นะครับ ยอยักษ์ในกลางน้ำนะครับ หรือภาษาอีสานเรียกว่าสะดุ้งนะครับ ในการหาปลานะครับ ก็มีทั้ง การ ตกเบ็ดนะครับ การ ใช้ตะข่ายดักปลานะครับ อาชีพในการถ้าน้ำมีน้ำเต็มเขื่อนปีไหนปริมาณน้ำฝนเยอะๆ ก็จะมีน้ำเต็มอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็จะ ชาวบ้านก็จะได้มีอาชีพนะครับ ในการหาปลานะครับ ตอนเย็นๆก็จะมี ชาวบ้านในพื้นที่มาท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศที่ ก็ได้ บรรยากาศ นะครับฝั่งโน้นก็จะเป็น ตัวอำเภอ อุบลรัตน์นะครับอำเภอหน้า เรา ชมกันนะครับ ฝั่ง ตรงนี้จะเป็นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็ชมบรรยากาศที่ หลังเขื่อนนะครับ ตอนเย็นก็จะมีชาวบ้าน ออกมานั่งเล่น หา กับข้าวหาอะไรมากินกันพักผ่อนหย่อนใจนะครับ บรรยากาศก็เย็นสบายนะครับ ชมบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ฝากฝั่งอำเภอโนนสังนะครับ ก็มาให้เพื่อนๆได้ชมกันน้ำเต็มนะครับ เต็มเขื่อนกำลังพอดีนะครับ อ่างเก็บน้ำ บรรยากาศดีมากนะครับเพื่อนๆ ก็ให้เพื่อนๆได้ดู บรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมี ผู้สัญจรไปมาชาวบ้าน ใกล้เคียง นะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจ ครับ เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เอาบรรยากาศไปเพื่อนๆได้ชมกัน ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ คลิปหน้ามีอะไรก็จะนำมาฝากเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ลาเพื่อนๆแล้ว สวัสดีครับ